อันยองอาเซโยพบกับ channel ซังรังแฮโยคลิกเกมสุดทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งเราไปเจอ map นี้ มา หน้าปกก็เป็นน้อง Wednesday นะ แล้วเราจะเข้าไป ใน map กันเลย แต่ขอเป็นเซิร์ฟส่วนตัวแล้วกันนะ เมื่อสักครู่นี้เราไปเปลี่ยนชุดแล้วเราเข้ามาคือ อีกชุดอีกชุดหนึ่งแบบเข้ามาแล้วมัน bug ยังไงก็ไม่รู้ อันนี้คือรู้กัน แล้วนะว่าแป๊บนึงนะ โอเค ปิดเสียงเรียบร้อยแล้ว อันนี้น่าจะเคยเล่นไปแล้ว ไอ้ พวก พวกอะไรนะการ์ตูนจากนิลี่เคยเล่นไปกันหมดเคยเล่นไปหมดแล้ว อันนี้น่าจะเคยเล่นไปหมดแล้ว เราจะไม่สนใจเราสนใจนี่ น้องเวนเดย์ นั่นเอง เราจะสนใจน้องเวนเดย์เราจะมา น้องเวนเดย์สีออกม่วงๆหน่อย ไป เดินตรงไป เราเล่นนอกรอบ ก่อนหน้านี้ เพราะว่าเราสร้าง มา ข้างล่างแต่หรือข้างบน เพราะว่าเล่นนอกรอบไง แล้วก็เดินขึ้นไปดูว่าอันไหนที่เราพอซื้อได้แล้วก็ซื้อ เราก็เดินขึ้นไป ทำไมถึงใส่ชุดตัวนี้ เพราะว่าชุดที่เราลองใส่มา ลองใส่เข้ามาเนี่ย มันบั๊ก มันเกิดอาการบั๊กแบบนี้ไง ถ้าเป็นแบบอื่นไม่บั๊กหรอก แมปแนวสร้างอย่างนี้ แล้วก็แบบปลากัว ก็บั๊กเหมือนกัน ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องบั๊กสุดด้วย แล้วต้องสร้างตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็ เก็บเงินมาอีก เหลือตรงไหนที่เราต้องซื้อ ทำไมต้องมาอ่านเวลานี้ เพราะว่าอีกนานกว่าลิเกจะออก เดี๋ยว Wednesday สีดำไม่ใช่หรอ แล้วทำไม Wednesday มาเป็นสีม่วงล่ะ เดี๋ยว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  Wednesday เกี่ยวกับอะไรกับพวกการ์ตูนดิสนีย์ล่ะ Wednesday อยู่ใน Netflix ไม่ใช่หรอ เนี่ย Wednesday อยู่ใน Netflix ไม่ใช่หรอ เกี่ยวอะไร เกี่ยวข้องอะไร เกี่ยวข้องอะไรกับการ์ตูนดิสนีย์ล่ะ มันไม่เกี่ยวกันเลย ก็งงอยู่นะว่ามันเกี่ยวอะไรกับการ์ตูนดิสนีย์ ไม่เกี่ยวนะ มันไม่เกี่ยวนะ เพราะว่ามันเป็นหนังเน็ตอะไรนะ Netflix มากกว่า มันอยู่ใน Netflix อะไรอย่างนี้ โอ้ยไม่เกี่ยว เราก็เก็บเงินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เก็บเงินตรงนี้ไปให้มันเยอะๆก่อน เดี๋ยวจะสร้างข้างบนทีเดียวเลย ถ้าคนที่ขอเกม ใน ทวิตเตอร์ต้องรอไปกันยาวๆนะ พอดีไม่มีโน้ตบุ๊กนะ ตอนนี้กำลังเก็บเงินซื้อโน้ตบุ๊กอยู่ ถ้ามีก็อาจจะเล่นให้ดูนะ เกมผี เราจะข้ามตรงนี้ไปมันเหมือนกัน เราจะไม่ซื้อตรงนี้ เราจะข้ามมาตรง นี้ แล้วเราก็ข้ามไปข้างบนทีเดียวเลย ตรงนี้เราจะไม่ซื้อนะ เพราะว่ามัน เหมือนกันแหละ แค่ซื้อตรงโต๊ะมาก็พอ แค่ซื้อตรงโต๊ะมาก็พอ ตรงนั้นไม่ต้องซื้อเก้าอี้เราไม่ต้องซื้อ เราจะไป วงกล่องปะ ซื้อกล่องก็พอ ไม่ต้องซื้อเก้าอี้หรอก มันก็เหมือนกันแหละ มันก็เหมือนกันแหละ อาจจะเป็นแมปเดียวกันก็ได้ที่เราเคยอัดไปก่อนหน้านั้น อาจเกี่ยวกับเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเดียวกันแหละ เราจะไม่ซื้อ เราจะ ตรงนี้ไม่ต้องซื้อเพราะว่า รู้แล้วก็เลยไม่อยากซื้อเพราะว่าเคยอัดไปแล้วแบบเคยอัดไปแล้วรอบหนึ่งอะ เกี่ยวกับแนวสร้างเงี้ยแต่มันเพิ่ม Wednesday มาเราจะ ซื้อที่เกี่ยวกับ ชุดอะไรประมาณเกี่ยวกับ Wednesday มากกว่า อันไหนไม่เกี่ยวกับ Wednesday เราจะไม่ กด ไม่กดแบบเหยียบอย่างเงี้ย คือมันไม่เกี่ยวกับ Wednesday ดูแล้วอะ เราก็ไปหา ไอ้ที่เกี่ยวกับ Wednesday เราจะไม่ซื้อนี้ เก็บให้ครบ20เราไม่เคยรู้ว่าไอ้ที่เราสร้างมาเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับ Wednesday หรือเปล่านะ มันมีของหลายอย่างที่มันไม่เกี่ยวกับ Wednesday เช่น อะไรโต๊ะอันนี้เราจะไม่ซื้อ ขออภัยกับอาการกระตุกนะ เราจะไม่ซื้อเด็ดขาด กระโดดไปเรื่อยๆ ก็จะไม่ซื้อเด็ดขาด ทำไมเราไม่ซื้อเพราะว่าเราเคยอัดแล้วไง ถ้าใครอยาก จะซื้อไอ้ตรงที่มันขึ้นมาแรกไอ้ตรงที่มันสีอ่ะ15 15 10 15เนี่ย15 บาทเนี่ย15 15เนี่ย15 เหรียญเนี่ย ไม่เราจะไม่ซื้อเราเคย อัดไปก่อนหน้านี้ถ้าใครอยากเล่นก็เข้ามาเล่นได้แบบนี้หรือทำการทิ้งชื่อแบบไว้ให้ อันนี้ Wednesday เราจะเขียน นี่ เอาเขียนคำว่า Wednesday เพราะว่าเดี๋ยวก่อนนะปกติ Wednesday มันก็สีดำไม่ใช่หรอแล้วมานานทำไมสีม่วง ปกติ Wednesday มันก็สีดำไม่ใช่หรอ ชุดสีดำ ชุดสีดำ ไม่ใช่หรอแบบชุดสีดำห้องแบบสีดำทั้งหมดอะแบบบ้านอะไรดูแบบเก่าๆดำๆดำทึนไม่มีชีวิตชีวาอะไรอย่างนี้ ถ้าจะไม่ผิดนะที่ไปดูมานะ ที่ไปดูคร่าวๆมานะ มันก็ดำไม่ใช่หรอแล้วสีม่วงมันเกี่ยวข้องอะไรกับ Wednesday ก่อนฮะ งง เราจะไม่ซื้อตรงนี้เราจะเดินข้ามไปเราจะมาตรงนี้
ฟังภาษาโคราชดูเรื่องนี้ไหมพี่
เอากระโดดเพลิน ลืมดูเงินที่เราเก็บ เก็บให้ครบ40ไปเลย เพราะว่าตรงนั้นเราเคยนี่แล้ว เคยซื้อหมดแล้ว เราจะไม่ซื้อเราจะมุ่งมาที่45เราจะมุ่งไปข้างบน กระโดดเข้ามาแบบใหม่
ขอบคุณครับเสียงตบมือที่หัวใจทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับ
60
โชคดีเด้อกับคนใหม่ ของนั้น ไปถึงนั้นถึงน้องเจ็บหลา
จะได้เก็บทีเดียวเลย แบบไม่ต้องเดินเข้าเดินออก
นะคะซิงเกิลที่2ของเจนก็เป็นซิงเกิลล่าสุดนะคะถึงว่าแม่น้องนะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะ หากันมาตั้งดนสิให้ลืมก็คงบ่ง่าย มือที่เจ้าทิ้งไปหูบ่ใจมันทรมานแต่ก็ขอบคุณเด้อเรื่องราวที่พากันผ่านที่เก็บไว้นานแสนนานอยู่ในส่วนลึกของหัวใจ โอ้ดูแลตัวเองดีๆเด้อไปอยู่น้ำเขา โอ้คิดฮอดเจ้าแต่ก็คงเฮ็ดอิหยังบ่ได้น้องบ่เครียดบ่คงยังคงเป็นห่วงสุดหัวใจหากทางไอเลือกสิไปมีความสุขหลายน้องยินดี บ่ต้องกังวล คนมันยังคิดฮอดบ่ต้อง
โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย